การเจอกันหนที่3นะครับ ใน ซีซั่นนี้นะครับ เล่นในไทยลีกเนี่ยเกมล่าสุด เจฟเฟอร์สันทาบินะนะครับทางขวาเนี่ยนฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดมซ้ายศศลักษณ์ไหประโคนตรงครับอีแจซุงแล้วก็สมวุฒิไข้ควรนะครับยืนหลัง4นะครับตรงกลางมีคณะคำยศ
เดี๋ยวรู้กันครับ เกมจะจบแบบไหนถึงขั้นต่อเวลาเลยหรือเปล่านะครับเริ่ม battle ครับบอลขึ้นมาครับของทางบุรีรัมย์ก่อนทางนฤบดินทร์ครับวิลเลียนป๊อป ดึงได้2เปลี่ยนแกนครับออกขวามาเจริญศักดิ์บอลแรกเจริญศักดิ์หักเข้าในซ้ายแล้วร้องยิงตรงนี้โอ้โหตรงตัวของทางศิวรักษ์ครับ
โอ้โหหักหลบทางศศลักษณ์ได้ด้วยนะครับ ดูบอลโยน แล้วจับบอลแรกดีมากนะครับแล้วหนีเดี๋ยว
ไปธีรทร ยัดมาช่องนี้ธนกฤษเข้าขวาลองยิงตรงนี้ก็ข้ามขาได้ทักทายขึ้นเหมือนกันครับ
ครับธนกิจวันนี้เนี่ย2 playmaker เนี่ยลงคู่กันเลยนะครับ
ใกล้ๆโคโทโร่โอโมริโอโมริตัดมาโอโมริหาจังหวะเอียงเข้าขวาจะปั่นเอาชาร์จอีกทีโอ้โห โอ้มีตัวแทรกเข้าไปจากทางคณะนะครับรู้สึกจะไปต้องดู
ดูครับวิลเลียมปอมแล้วจับมาเนี่ยเล่นต่อพาตะลุยเข้าในกรอบเขตโทษเลย โอ้โหออกตัวอาจจะเหลื่อมไปนิดนึงนะ
พรตามอยู่ม้วนกลับมาจ่ายทามินัสแปะคืนคิสปิมออกขวาเล็งแล้วได้ใส่แล้วโอ้โหมุมแคบครับกวินยังทันครับลูกยิงของนฤบดินทร์
โอ้โหล้มตัวปัดของกวินยังยอดเยี่ยมครับสุดคือมุมตรงนั้นแหละครับ เพราะดูแล้วเนี่ยข้างในเพื่อนก็อาจจะไม่ได้พร้อมที่จะ ส่งให้นะครับ แต่งจับแล้วเสาแรกล้มตัวทุบทิ้งออกไปก่อนนะครับกวิน มีโอกาสได้ตรงกรอบแล้วก็ผลที่2ของทาง
ทีเดียวครับนฤบดินทร์มีเวลาได้เล็งเปิดเข้าไปได้บอลตรงนี้ทุบทิ้งได้ครับโอ้โหแล้วต้องเตะทิ้งของทิสตองโดเพชรบอล
นะครับ เดี๋ยวดูอีกทีครับ <laughs> คือถ้ามุมกล้องแบบนี้เราก็พูดยาก
ใช่ครับแต่ต้องเช็คครับยังไงเช็คได้อยู่แล้วนะครับ
ดูครับ โอ้มาอยู่ด้านหลังของทิสซองโดนะครับ แล้วควัก วันนี้ต้องมีผู้ชนะนะครับเพื่อที่จะเข้าชิงมี บีจีนะครับเข้าไปยืนรอชิง ในฟุตบอลรีโว่คัพแล้วนะครับ ครึ่งแรกเนี่ย เมืองทองในมีโอกาสยิงตรงกรอบเพียง
จิมมาทิสตองโดเร่งจังหวะบอลมาถึงทางเจริญศักดิ์จ่ายตัดหลังลายมาปรเมศเล็งแล้วได้หวดตรงนี้โอ้โหก็ตรงตัวศิวรักษ์ครับ
โอ้โหหาช่องกันดีแม่ โอ้โหวิ่งด้วยความเร็วนะครับ
บอลเข้าในแก้ได้แล้วต่อมาที่เจริญศักดิ์วิ่งลายแล้วครับตรงนี้แทงต่อให้กับคณะถึงจังหวะลูกคณะแต่งตรงนี้แล้วได้ยิงเอ้าเข้า 1-0 ครับโอ้โหเมืองทองยิงลอดทั้งศิวรักษ์แล้วก็ทาบินัสไปเลยครับ
โอ้โหเท่ากับว่าเจอกับ บุรีรัมย์2เกมยิง2เกมติดเลยนะกลับมาในครึ่งหลังโดนแทงแบบนี้เนี่ย2รอบแล้วนะครับทาบินัส แล้วโดนวิ่งแซงทั้ง2คนเลยนะครับโอ้โห นี่จี้ใส่ทาบินัสเลยนะครับ แทงแล้วก็ให้วิ่งตามด้วยครับโหร้ายจริงๆเล่นลูกนี้ เจริญศักดิ์ครับคราวนี้ ให้มาครับ แต่งบอลแรกดีมากนะครับยิงล่อไปเลยครับ
โอ้โห ธีราทรเลือกเสาแรกโป่งโอ้โหเป็นทางคิสปิมนะครับเราได้ขึ้นคนเดียวด้วย
โอ้โหมันยัง
ครับ
ดูดีครับ ยกมา เสาแรกไม่มีใครตามมาด้วยนะครับหม่งคนเดียวเลยถ้าบิดแบบดีๆกว่านี้นะ
ไปไม่ได้ครับธีราทรเสาสองขึ้นโป่งโอ้โหก็ได้ลุ้นเหมือนกันของทางเดียนครูซ
โอ้โหบอลลอยโด่งแบบนี้นี่อันตรายมากนะครับเดียนคูอยู่ข้างหลังพยายามจะไม่ถนัดเท่าไหร่ โอ้โหนี่ครับ เปลี่ยน
ดูมาทางอีจาซุงบิโซลี่ตัดเข้าในเลือกปั่นมาต้องทุบทิ้งครับโอ้โห
โอ้โห
เหมือนจะโดนบังครับเห็นอีกทีเนี่ยมันยังใกล้ตัวครับ
โอ้โหบอลจะเสียบอยู่แล้วนะครับ แต่บินมาแล้วครับโอ้โหกวินยอด
วิลเลมป๊อปแก้จะให้กับทางปรเมศยังสะกิดไปทีหนึ่งทาบินะเอาจิ้มต่อตรงนี้หลุดครับลูกของทางปรเมศไถไปเจอดิออนคูปรเมศดึงจังหวะดึงขอจังหวะไหลให้เจริญศักดิ์ดึงเจริญศักดิ์เข้าขวายิงอัดโอ้โหตรงนี้ยังช้าแล้วมีคิสปิมเซฟไปได้ครับโอ้โหช็อตสำคัญเลยครับ
โอ้เหมือนจะล้ำหน้าไปแล้วครับโอ้โหแต่เล่นลูกนี้ของจะล้ำไปแล้วแล้วดูครับบอลที่ aggressive วันนี้เนี่ยดีมากๆครับทิมถึงก่อนปรเมศฝืนเอาอยู่ แล้วมีทางเลือกให้ ไม่น่าจะล้ำนะครับ โอ้โหแต่ต้องชมคริสปี
จ่ายให้ธีรทรถึงเส้นหลังธีรทรตวัดเข้ามาช้าโอ้โห
โอ้โห
แนวรับของเมืองทองพลาดก็สุภชัยไม่ได้แล้วเกมอีกทีหนึ่งดิออนคูสหาจังหวะจะเปิดเข้ามาก็เข้ามือกวินครับ
โอ้โหดูอีกทีครับให้มาตามช่องสวยมากนะครับเปิดยัดมา เนี่ยครับมันย้อนไปหน่อยครับเปิดหน้าเท้าแปรของทาง
ทางสถาพรเลงเปิดขึ้นมามีวิลเลียนป๊อปครับดวลกับทางดูเก้าชนตรงนี้วิลเลียนป๊อปต้องลุกก่อนเลยครับวิลเลียนป๊อปหาจังหวะ วิลเลียนป๊อปจีเข้าหาป๊อปหนีหนึ่งป๊อปไหลมาเจริญศักดิ์แต่งนิ่งๆแล้วซัดตรงนี้2-0ครับโอ้โห มาได้ในช่วงท้ายครับจะปิดกล่องเลยหรือเปล่าครับเมืองทอง
โอ้โหแบบนี้นี่ น่าจะเสร็จเมืองทองเหมือนกันนะครับโอ้โหประตูที่2ชิงชนะเลิศนะครับ ดูตรงนี้ครับวิลเลียนป๊อป เอาไม่อยู่ไม่ยอมล้มด้วยนะครับเพราะดูแล้วเนี่ย อาจจะได้ดวลผู้เล่นที่ ได้เปรียบกว่าด้วยครับดีให้มาครับเจริญศักดิ์จับแล้วยิงโอ้โหเนียนเหลือเกินครับ เจริญศักดิ์วงกร โอ้โหเนี่ยครับให้มาโล่งๆ แล้ว
ก่อนในสนามยังลุยครับดูก็เปิดเข้ามาให้ขึ้นป้องเอ้าโอ้โหติดเซฟของกวินแล้วคว้าไม่ได้ครับโอ้โห
โอ้โหวันนี้นี่ไม่ให้ยืมนะครับอย่างเงี้ย
จะบอกว่าเหนียวเหรอ
เหนียวจัดเลยครับโอ้โหดู ดูครับเซฟ แล้วบอลเจ้ากรรมนี่ได้โหม่งกด
โอ้โหแขนเดียวด้วย
เต็มๆแล้วมือเดียว ใช่ครับ โอ้โหเนี่ยครับควักอีกทีหนึ่งแล้วนิ่งมากนิ่ง
แล้วก็เป่าจบเกมครับเมืองทองยูไนเต็ดผ่านเข้าชิงชนะเลิศฟุตบอลรีโว่คัพนะครับไปเจอกับ BG ปทุมครับ
ครับ เมืองทองได้ประตูขึ้นนำจากคณะคำยกนะครับนาทีที่5